สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะ วันนี้ก็จะพามาเดินดู ผักสลัดในสวนอีกแล้วนะคะ เพราะว่าโบก็เริ่มสังเกตเห็นว่า จะมี เป็นพวกหนอนชอนใบนะคะ เริ่มที่จะลงมาที่ผักของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวโบจะพาเดินดูนะคะ อันนี้เป็นกรีนโอ๊ก นะคะ อายุอยู่ที่ 30 วัน 35 นะประมาณนี้ <laughs> ไม่มั่นใจประมาณ 30 วันนี่แหละค่ะ ประมาณช่วงนี้นะคะ ตอนนี้กรีนโอ๊คของเราก็ปกติดีอยู่นะคะ ปกติดีอยู่ยังไม่พบเจออะไรนะคะ แล้วก็ คอสนะคะ รุ่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็เพิ่งจะเข้ามาชมโบนะคะ โบก็เลยจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ ว่าทำอะไรยังไงบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะไหนแหละนี่เจอแล้วนะคะ ของคุณผู้ชมเป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่านะคะ มีรอยแบบเอ๊ะเหมือนรอยอะไรมานั่นโน่นนี่นะคะ อันนี้เป็นรอยของหนอนนะคะ เป็นหนอนชอนใบ ซึ่งถ้าเราดูแบบนี้เราอาจจะไม่เห็นเป็นตัวนะคะ ซึ่งเขาอาจจะฟักตัวอยู่ใน ใบก็ได้นะคะ ถ้าเห็นแบบนี้ให้รีบ เด็ดทิ้ง นะคะ ให้รีบเด็ดทิ้งอย่าเก็บไว้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าไข่เขาจะอยู่ในนี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเขาจะลามไปอีกนะคะ แล้วก็ ต้องดูไปทีละต้นนะคะ ดูไปทีละต้น ด้วยนะคะ ถ้าเรามีเวลาว่างเราก็ค่อยเข้ามาดูนะคะ ส่วนอันนี้ เขาเกิดจากผักสลบนะคะ ไม่สวยก็เด็ดออก แล้วปลายเขาเริ่มไหม้ จะมีรอยแบบเยอะๆ แล้วก็จะมีเป็นรอยเล็กๆก็มีนะคะ มีหรือเปล่าเดี๋ยวจะต้องเดินไปดูฝั่งนั้นนะคะ เจอแบบนี้ต้องรีบเด็ดทิ้งนะคะ แบบนี้เหมือนกันนี่ เป็นแบบนี้ ถ้าเจอแบบนี้อย่าปล่อยเอาไว้นะคะ ให้เด็ดทิ้งได้เลยนะคะ เพราะว่าเกรงว่าเขาจะมีไข่ หรืออะไรชอนอยู่ข้างใต้ของเขานะคะ แบบนี้ ถ้าเห็นว่ารอยหนอนเนี่ยให้เด็ดทิ้งได้เลยเนี่ย ตัวนี้น่าจะเด็ดไม่ทันแล้ว นะคะ เพราะว่าไม่ได้มาเดินดู เพราะว่าน้ำส้มควันไม้ก็เอาไม่อยู่แล้วนะคะ ขนาดว่าระวังก็ยังโดนโจมตี ตัวนี้เป็นเดคอลอนหรือว่าสลัดแดงนะคะ มีรอยเหมือนกัน ตัวนี้น่าจะเกิดจากอาการผักสลดนะคะ พอเข้าไปแปะที่กล่องแล้วพอฟื้นเข้าขึ้นมาเขาจะมีลักษณะใบ ไหม้ ออกมา ตัวนี้น่าจะเป็นรอยนกมาจิกนะคะ เพราะว่าที่บ้านโบมีทั้งนกเอี้ยง แล้วก็นกเขาเยอะมากๆเลยทำรังอยู่บนหลังคา อยู่ที่เถียงนาก็มีนะคะ คอเลสคอลอนนี่ก็จะเป็น จะมองเห็นยากหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาสีช้ำๆเนี่ยมันแบบนี้นะคะ เด็ดออก อย่าเก็บไว้ ดูข้างในสิเริ่มมีหรือยัง แล้วก็ขยี้ทิ้ง โอ้ตัวนี้น่าจะไม่ไหวแล้วนะคะ เนี่ยเขามีรอย หนอนแบบเยอะมากๆเลย แล้วก็ ทำการ <laughs> ขยี้ขยี้นะคะ เนี่ยมันก็จะมีพวกรอย เต็มเลยนะคะ มิกกี้ ขอโทษ <laughs> ไล่ หมาเมื่อกี้มันกวนกัน นี่ไม่ไหวอีกแล้ว เห็นไหมเดินดูทุกวันก็ไม่ได้สังเกต นี่จะมีแบบยั้วเยี้ยเลยนะคะ เห็นไหมคะ เยอะแยะมากๆเลย เพราะว่าโบปลูกเป็น ไม่ได้มีมุ้งไม่ได้มีอะไรนะคะ ปลูกเป็นแบบบ้านๆเลย แต่ถ้าในภายภาคหน้าก็อาจจะไม่แน่นะคะ เนี่ยสังเกตว่าจะมีพวกรอยเนี่ย มองดูเผินๆ ตัวนี้มีอีกไหม ชึบชึบ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะ เนี่ยเป็นใบแบบนี้เขา จะสละใบเฉยๆเนี่ยเจออีกแล้วเด็ดทิ้ง เพราะว่าใบเขาอยู่ล่างๆตอนนั้นโบย้ายเข้ามา แล้วมันแดดจัดนะคะ แดดจัดเขาก็เลย มีลักษณะปลายที่จะแปะกับกล่องโฟมแล้วก็ไหม้ไปในที่สุด ชุดนี้เป็นชุดที่ลูกค้าจองไว้ นะคะ เลยต้อง ดูแลเป็นพิเศษนะคะ จองไว้ประมาณ 20 โลจะถึงให้ไหมนะคะ มีอยู่ 36 กล่องต่อรอบ เพราะว่ามีอยู่2คนที่จองไว้นะคะ เพราะว่าโบก็กำหนดไว้ว่าให้ได้อยู่ที่กล่องละ1กิโล หมดแล้ว นี่ตัวนี้เป็นกรีนโอ๊กก็มี เด็ดทิ้ง ตัวนี้น่าจะไม่ใช่วีเซอร์นะ ตัวนี้จะเป็นบิ๊กกรีนนะคะ เพราะว่าใบเขาไม่เหมือนเดิม บิ๊กกรีน พันธุ์บิ๊กกรีน เพราะว่าถ้าเป็นวีเซอร์เขาจะใบใหญ่ๆ กลมๆหน่อย ตัวนี้เป็นใบที่เหมือนใบยาวๆแตกยอดออกมา มันจะต่างกันนะคะ คนละสายพันธุ์ เดี๋ยวโบพาดูวีเซอร์ อันนี้เป็นบิ๊กกรีนนะคะ เนี่ยถ้าเป็นวีเซอร์เขาจะใบม้วนใหญ่ๆแบบนี้ สองสายพันธุ์ โอเค วันนี้ก็พามาเดินดูนะคะ ว่าถ้าเป็นผักสลัดเราเป็นรอยแบบไหนนะคะ เราไม่ควรที่จะเก็บไว้นะคะ อันไหนที่ทิ้งได้ก็ทิ้งนะคะ กลัวเขาจะลาม เดี๋ยวโบจะไปหยิบทิ้งอยู่ตัวที่เป็นหนอนนะคะ เพราะว่าเรารักษาทุกๆต้นไว้นะคะ แค่ต้นเดียวเราไม่ต้องเสียดายนะคะ ดีกว่าเขาจะมาลามสู่เพื่อนๆ แล้วก็ทั้งแปลงนะคะ อันนี้ วันนี้ที่แรกโบว่าจะทำคลิปนะคะ น้ำหมักต้นคูณนะคะ น้ำหมักฝักคูณนะคะ ตอนนี้ก็คือเยอะมากๆเลยนะ ทีนี้พอทุบออกมาแล้ว มันไม่มีเมล็ดที่เป็นเหนียวๆ มันแห้งหมดแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำ เดี๋ยวรอรอบใหม่เขาร่วงลงมาใหม่นะคะ ถึงจะได้ทำ โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าหากพูดผิดพูดถูกยังไงก็ขอโทษไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ ทั้งอืออืออาอานะคะ เพราะว่าก็พูด <laughs> อาจจะไม่คล่องนะคะ อาจจะพูดไปเรื่อยๆนะคะ พูดได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าอาจจะพูดไม่คล่อง อาจจะมีเออ มีอา มีอี อะไรก็แล้วแต่นะคะ วันนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ